สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นข่าวสารสาระอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ
ประกันสังคม จ่ายเงินเยียวยา 50% ช่วยลูกจ้างนายจ้างเหตุโควิด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยว่าตามที่กรุงเทพมหานครได้มีประกาศสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว ฉบับที่ 25 ลงวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2564 กำหนดให้ปิดสถานที่และสถานประกอบการจำนวน 35 ประเภท ตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน 2564 จนถึงวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อนายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตนในสถานประกอบการตนในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้สั่งการให้สำนักงานประกันสังคม เร่งให้ความช่วยเหลือลูกจ้างผู้ประกันตน ในสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบและเข้าข่ายที่ต้องปิดหรือหยุดประกอบการชั่วคราว ทำให้ลูกจ้างผู้ประกันตนไม่ได้รับค่าจ้างสามารถติดต่อขอรับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยได้ การได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัย อันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อพ.ศ. 2563 ส่งผลให้ลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนมีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน เนื่องจากไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างไม่ให้ทำงานเนื่องจากต้องกักตัวหรือเฝ้าระวังการระบาดของโรคทำให้ไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้นหรือลูกจ้างไม่ได้ทำงานเนื่องจากนายจ้างหยุดประกอบกิจการ ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนเนื่องจากทางราชการมีคำสั่งให้ปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวเพื่อป้องกันการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อทำให้ไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติและผู้ประกันตนไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้น มีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยในอัตรา50%ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน 90 วันซึ่งผู้ประกันตนต้องดำเนินการยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนโดยกรอกแบบขอรับประโยชน์ทดแทน พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้และแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ของตนเองแล้วนำส่งให้นายจ้างรวบรวมแบบเพื่อบันทึกข้อมูลลูกจ้างตามแบบสปส.
017และหนังสือรับรองการหยุดงานกรณีราชการสั่งปิดกรณีกักตัวเมื่อนายจ้างบันทึกข้อมูลลูกจ้างเสร็จสิ้นให้นำส่งแบบและหนังสือรับรองในระบบ e-service ส่งมายังสำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ทางไปรษณีย์ภายใน 3 วันทำการนับแต่วันที่บันทึกข้อมูลในระบบ e-service สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ทั้ง 12 แห่งจังหวัด สาขา ที่ท่านสะดวก หรือผ่านโทรศัพท์สายด่วนประกันสังคม 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง